ครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้จะมาสาธิตนะครับ วิธีฟังวิทยุนะครับไร้สาย นะครับ ไม่ต้องต่อสาย Smalltalk ให้ยุ่งยากนะครับ สามารถเปิดเน็ตแล้วฟังได้ นะฮะ เพลงใหม่ๆนะครับ คลิกเข้าไปฮะ นี่ครับ มีทุกคลื่นนะฮะ สถานีวิทยุ นะครับ ครู93นะฮะ
จกกี่ครั้ง ก็ยังไม่พอใจกับสิ่งที่เธอเป็น
นะฮะ
อยากให้คนอื่นได้เห็นผู้หญิงสวยอีกคนที่ไม่ใช่ตัวเธอ
เสียงชัดนะครับ
ออกไปกับรองเท้าส้นสูงคู่ใจ เมื่อยก็ยังต้องยิ้มให้
โหลดแอปมาแล้วนะฮะแอปจะอยู่ที่นี่นะครับนะฮะ นี่ครับแอปจะอยู่นี่ฮะ แล้ว ก็หาหน้าว่างนะครับหน้าว่าง หน้าว่างนะครับ หน้าว่างสมมตินี่ว่างนะฮะ ให้เข้าไปที่นี่ครับแอปครับ วิดเจ็ตครับ นะฮะเลื่อนหา นะครับ เนี่ยฮะในเมื่อเจอแล้วก็ลากออกมา นี่ครับลากวางหน้าจออย่างนี้ฮะ เอาออกครับ นี่ครับ จบครับ